สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานเนจีบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรหรือว่าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะและถ้าใครนะคะอยากดูดวงนะคะกับแม่หมอนะคะ add ไลน์ตามนี้เลยนะคะหรือว่าใต้คอมเมนต์มีนะคะทุกคนทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายนะคะแม่หมอจะเปิดรับวันจันทร์นี้แล้วนั่นเองนะคะมาค่ะเช้านี้เป็นวันพระอย่าลืมทำบุญนะคะทำบุญใส่บาตรถ้าเป็นเช้าพุธถ้าเป็นศาสนาอื่นก็เข้าโบสถ์หรืออะไรก็ได้นะคะเราก็เลย ตั้งชื่อแรนดอมว่าพรที่คุณปรารถนากำลังจะเกิดขึ้นจริงในเร็ววันนี้คือเรื่องใดคะพรที่คุณปรารถนานะคะจะสำเร็จและเกิดขึ้นจริงในเร็ววันนี้คือเรื่องใดคะมาค่ะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะนะคะให้มาช่วยกันเปิดนั่นเองนะคะทุกคนเช้านี้เป็นวันเช้าดีๆอีกไม่กี่วันก็จะเข้าผ่านนะคะราศีพฤษภแล้วนั่นเองนะคะทุกคนสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาทุกคนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะใครที่มีดวง มีดวงชะตาที่จะมีถูกลอตเตอรี่แบบฟลุกๆนะคะให้ไปดูคลิปเมื่อคืนนี้นั่นเองบอกแค่นี้ค่ะนะคะมาค่ะทุกคนวันนี้เช้านี้พรที่คุณจะสำเร็จและเกิดขึ้นจริงในชีวิตคุณคือเรื่องใดคะมาค่ะนะคะขออนุญาตนะคะ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างพรที่เกิดขึ้นจริงคุณจะได้หลุดพ้นนี่คือดอกกุหลาบโอ้โหสวยมากพรที่คุณ fight obstacle คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนสักทีออกจากกรงขังในชีวิตของคุณสักทีมันฝังรากฝังโคนดอกกุหลาบที่อยู่ นะคะกรงขังมันเหี่ยวแห้งแล้วคุณเองกำลังจะได้หลุดพ้นไพ่ออกมาดีมากนะคะแล้วก็อะไรคะนี่คือ The Devil ระวังเรื่องอารมณ์ช่วงนี้อารมณ์ของคุณแปรปรวนนะคะอารมณ์เท่านั้นค่ะและก็คำพูดคำจาเท่านั้นเองนะคะนะคะอย่าเชื่อใจคนง่ายอย่าไว้ใจคนง่ายนั่นเองนะคะฟังหูไว้หูเท่านั้นเองค่ะนะคะนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับพรที่คุณจะสำเร็จก็คือคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ นะคะพรที่คุณจะได้รับ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน ออกจากความอ่อมความยมในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เนื่องในวันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันพระนั่นเองนะคะแรมนะคะ แรมกี่ค่ำคะ แรมสิบสี่ค่ำนั่นเองนะคะ ทุกคนมาค่ะ ณ ตอนนี้เวลานี้สถานการณ์ที่คุณจะต้องเตรียมรับนะคะ คือเรื่องใดคะ โอ้ ขอบคุณค่ะ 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 ความสุขจะมาเยือนคุณแล้วค่ะ นี่คือ Seven of Wands นะคะ งานของคุณเป็น ถ้างานของคุณเป็นเกี่ยวกับธุรกิจ กับดอกไม้หรืออะไรก็ตามนะคะ นานาพันธุ์ ดอกกุหลาบนานาพันธุ์ หรือดอกกล้วยไม้อะไรก็ตามแต่ความสุขงานของคุณนับจากนี้จะเป็นงานพรที่คุณจะได้รับคือความสำเร็จทางด้านการงานจะเป็นงานท้าทาย งานท้าทายนี้จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตคุณ มันเป็นอะไรใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยจับนั่นเองนะคะ งานนี้นะคะเกี่ยวกับดอกไม้ก็ได้นะคะ เพราะนะคะอ่าเราจะบอกก่อนว่านะคะสำรับนี้เป็นสำรับเกี่ยวกับดอกไม้นั่นเองนะคะ เราเราไม่ได้เลือกมานะคะ แบบว่าเราเห็นว่าเอ้ยมันเป็นสำรับใหม่เราเอามาเปิดดีกว่าเนี่ยค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับพรที่คุณจะสำเร็จคุณจะได้ลงมือทำงานกับสิ่งที่คุณรัก อะไรที่คุณรักแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจที่จะก้าวไปสู่อนาคตที่คุณจะได้เป็นเศรษฐีหมื่นล้าน มหาเศรษฐีพันล้านนั่นเองค่ะนะคะ นี่คือธุรกิจของคุณค่ะ ต่อค่ะ Page of Swords ให้คุณลงมือทำเลยค่ะ นะคะ ปาฏิหาริย์ครั้งนี้คุณศึกษาตำราอยู่แล้ว คุณเป็นคนเก่ง เอาง่ายๆเลย คุณเป็นคนมีการศึกษา คุณเป็นคนเรียนหนังสือเก่ง ไม่ว่าคุณจะระดับไหน เราจะบอกเลยนะ ขนาดวุฒิมสามนะ พี่สาวเรานะ โคตรเรียนเก่งเลยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ดูถูกว่า เอ้ย เราจบเท่านี้เท่านี้ ไม่เลยค่ะ ทุกคน บางคนนะคะ แค่เขาแบบว่าไม่ ไม่ ไม่ได้มีโอกาสนะคะ ได้มีโอกาสได้เรียนเท่านั้นเองนะคะ นี่คือภูมิปัญญาของคุณที่คุณสะสมมาจากอดีตชาติปางก่อนนั่นเองนะคะ นี่คือ Page of Swords ตำราเรียนของคุณภูมิปัญญาของคุณจะทำให้คุณนะคะ ก้าวไปสู่บันไดแห่งความยิ่งใหญ่ ความขาดแคลนไม่มีในพจนานุกรมพรที่คุณจะสำเร็จนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะนี่อะไรคะ มันโผล่ขึ้นมา Seven of ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ มันโผล่ขึ้นมาค่ะ นะคะ Seven of Pentacles นับจากนี้ชีวิตของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟูความอุดมสมบูรณ์ ถึงเวลาที่คุณเก็บเกี่ยว ถึงเวลามันเป็นเวลามันเป็นปีทองของคุณทุกคนแล้วนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะตัวตนของคุณพรที่คุณจะได้รับ ถึงเวลาที่คุณจะมีเงินเก็บเงินออมสักทีคุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนและนะคะ สภาวะจิตใจที่ช่วงนี้คุณเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันอ่อมมันยมให้คุณเข้าใจว่านะคะ ดาวราหูกำลังจะเคลื่อนย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อราศีนะคะ เมื่อราหูเข้าสู่ราศีกุมเมื่อไหร่ ราศีกุมเป็นธาตุของธาตุลม ชีวิตของคุณจะผลัดเปลี่ยนแบบเร็วและกระทันหันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้คุณเตรียมรับแบบมีความสุขได้เลยค่ะ ใครที่ขาดแคลนคุณไม่ขาดแคลนแน่นอนค่ะ ราหูมาเพื่อเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่าง นั่นเองเราเชื่อมากๆเลยค่ะ เรื่องการเปลี่ยนของดาวราหูนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะให้บทสวดทุกคน ถ้าใครค้าขายไม่ดีธุรกิจซบเซา เดี๋ยวเราจะให้บทสวดราหูให้ แต่ถ้าใครถึงขั้นวิกฤตล้มละลาย เดี๋ยวนะคะ ทักมาค่ะ แล้วเราจะให้บทสวดแล้วนะคะ คุณไปวัดป่าเลไลนะคะ ไปวัดป่าเลไลไปไหว้นะคะ หลวงพ่อโตที่พลิกฝ่ามือ ถ้าชีวิตคุณล้มละลายจริงๆ นั่นแหละค่ะ จากหนักจะกลายเป็นเบา เพราะมีที่เดียวในประเทศไทยที่วัดป่าเลไลนะคะ พลิกฝ่ามือชีวิตคุณ แต่คุณต้องหนักๆจริงๆนะคะ คุณถึงจะไป นั่นคือพลิกฝ่ามือดวงคุณที่โอ้โห เกือบตุยอย่างนั้นนะคะ โดนฟ้องล้มละลายหรืออะไรก็ตามแต่ เราบอกแล้วไงว่าเมื่อถึงเวลาเราถึงจะบอกให้กับทุกคน จากนั้นคุณเตรียม ดอกมะลิไปและเทียนสองเล่ม แล้วก็ท่องคาถานะคะ หลวงพ่อโตนั่นเอง แล้วภายในเจ็ดวันชีวิตของคุณเหมือนพลิกฝ่ามือ แล้วคุณเอาน้ำมนต์จากตรงนั้นแหละค่ะ มานะคะ มาไหว้นะคะ มาอาบมาทำอะไรก็ตามแต่ แล้วชีวิตของคุณจะได้เจริญรุ่งเรือง แต่เราบอกเลยว่าถ้าใครมีวาสนาไป คือนั่นคือดวงของคุณจริงๆ นั่นเองนะคะ ฟังได้แต่อย่างมงายเท่านั้นเองค่ะ ต่อค่ะ แต่คุณจะต้องมีดวงที่แบบว่าเกือบตุยจริงๆนะคะ ดวงนั้นจะทำให้คุณพลิกฟ้าพลิกแผ่นดินนั่นเองค่ะ นี่คือความลับที่เราจะบอกให้กับทุกคน พรนี้แหละค่ะ คือสิ่งที่นะคะ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณเคารพบูชา ส่งพานำมาให้แม่หมอบอกความจริง ความลับนี้เราไม่เคยเปิดเผยให้กับใคร แล้วเราไม่เคยเปิดเผยให้กับสาธารณชนใดมีมีมีครั้งนี้เช้านี้เป็นครั้งแรก เป็นเกี่ยวกับวันพระด้วยนั่นเองนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณไปคุณไปวันอาทิตย์ วันอาทิตย์ก็ได้ เพราะมันขึ้นห้าดาวเป็นการไหว้ขอพร หรือวันที่สามสิบก็ได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีโอกาสได้ไปนะคะ เพราะดูปฏิทินเราให้ปฏิทิน แต่ปฏิทินเดือนพฤษภาเรายังไม่ได้ส่งให้ทุกคนนะคะ ทุกคนต่อค่ะนะคะ ณเวลานี้คุณเตรียมรับความสุขนะคะ การเงินการงานคุณจะไม่ขาดแคลนอีกต่อไปแล้ว ผลงานของคุณกำลังจะได้กำลังเม็ดเงินเข้ามาสู่ในกระเป๋าของคุณ นี่แหละค่ะ คือการให้เงินทำงานนะคะ ความสุขของคุณกำลังจะเริ่มเข้ามาต่อค่ะ King of Swords ขอบคุณค่ะ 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 King of Swords King of Swords นี่คือความสำเร็จ ราชาแห่งความสำเร็จ คุณจะมีบารมี ความสุขของคุณ คุณจะได้ทำงานกับคนต่างชาติกับคนแดนไกลด้วยนั่นเองนะคะ ธุรกิจของคุณจะเกี่ยวข้องกับคนญี่ปุ่น คนแดนไกลด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ ปีหกแปดเป็นปีของทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ที่มาเป็นลูกดวงของแม่หมอ แม่หมอจะบอกทริคดีๆให้กับทุกคนตลอดเวลา แต่ขึ้นอยู่กับว่าช่วงจังหวะนั้นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างอยากให้เราพูดเท่านั้นเอง ถ้ามีบางสิ่งบางอย่างอยากให้เราพูดเราถึงจะพูดได้ เพราะฉะนั้นให้คุณติดตามแต่ไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรนั่นเองนะคะ บุญภาวาสนาส่ง คุณถึงจะได้ติดตามแม่หมอนั่นเองนะคะ นี่คือนะคะ King of Swords บารมีของคุณมาถึงแล้วค่ะผู้ชายนะคะ แต่ถ้าคุณผู้หญิงคุณจะได้ทำธุรกิจค้าขายกับคนต่างชาตินั่นเองนะคะ ธุรกิจของคุณจะเกี่ยวกับนะคะ น้ำหอมหรือว่าเกี่ยวกับดอกไม้ผลไม้นานาพันธุ์อะไรก็ตามค่ะ ที่มันทำให้ชีวิตคุณสดใสเหมือนดอกไม้เหมือนต้นไม้นั่นแหละค่ะ ธุรกิจที่มันจะนำพาให้คุณเป็นนะคะ เป็นเศรษฐีเหมือนคนยิวนั่นเองนะคะ คนยิวมีแต่คนรวยๆนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ นี่คือ ten ten of Pentacles นะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยความอุดมสมบูรณ์ ถ้าคุณทำธุรกิจเกี่ยวกับดอกไม้นานาพันธุ์ หรือเกี่ยวกับน้ำหอม ความสุขของคุณเงินของคุณหลั่งไหลเข้ามานะคะ ถึงแม้ว่าน้ำหอมเกี่ยวกับดอกไม้นี่แหละค่ะทุกคน หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับดอกไม้ผลไม้ ผลหมากรากไม้ที่มันเป็นสมุนไพรก็ได้นะคะ มันจะนำพาให้คุณนะคะเจริญรุ่งเรือง นี่คืออะไรคะ Ten of Pentacles แต่ถ้าใครทำนานะคะ เป็นชาวสวนชาวไร่ ธุรกิจของคุณผลหมากรากไม้ของคุณจะขายดิบขายดียังกะเทน้ำเทท่า เราบอกเลย แล้วนี่คือ Ten of Pentacles นะคะ ธุรกิจผลหมากรากไม้ของคุณนะคะ จะมีคนแห่เข้ามาซื้อนั่นเองนะคะ เป็นที่ถูกตาต้องใจนะคะ ของลูกค้าคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นับจากนี้การเงินของคุณจะเฟื่องฟูนั่นเอง พรที่คุณจะได้รับ การงานคุณจะไม่มีการว่าตกงาน ความขาดแคลนไม่มีพจนานุกรมของคุณอีกต่อไปค่ะ นี่คือพรที่คุณจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์ในวันนี้ล่ะค่ะ ที่คุณทำบุญทำกุศลมาเนิ่นนาน และอย่าลืมกวาดน้ำนะคะ กวาดน้ำแผ่บุญกุศลให้กับทุกคนที่คุณรู้หรือไม่รู้ และก็อย่าลืมเวลากวาดน้ำอย่าลืมแผ่บุญกุศลให้กับตัวเองนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ใครจะเป็นเศรษฐีฉันละสิฉันละสิ นี่คือ Eight of Pentacles มันถึงเวลาการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆชีวิตของคุณนะคะ นี่คือการเงินของคุณ คุณจะมี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณจะมีโชคลาภนะคะ โชคลาภจะเกิดขึ้นกับคุณ โชคลาภครั้งนี้เป็นโชคลาภแบบฟลุกๆ พรที่คุณจะได้รับ คุณปรารถนาจะมีรางวัลจะได้รางวัลใหญ่ คุณจะได้รางวัลใหญ่ ไม่ได้รางวัลใหญ่ได้ยังไงคะ นี่คือสิบเหรียญ และนี่คือโชคลาภของคุณ บางทีคุณอาจจะได้โชคลาภครั้งนี้ คุณอาจจะได้ปรับเงินเดือนนะคะ จาก สามหมื่น เป็น สามแสน แบบนี้เราก็เรียกว่าโชคลาภ หรือว่าการทำธุรกิจ นะคะ คุณหวัง สามแสน คุณอาจจะได้ สามล้าน อันนี้ก็คือโชคลาภเหมือนกันนั่นเองนะคะ ทุกคน นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ผลบุญกุศลพรที่จะสำเร็จแล้วจะมาหาคุณอย่างรวดเร็วและกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือพรด้านการเงินสิ่งใดที่คุณปรารถนาความสำเร็จนะคะ ก็จะมาหาคุณนั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นี่คืออะไรคะ แสงสวรรค์แห่งวันใหม่ ความสุขดอกทานตะวันดอกใหญ่ขนาดนี้นะคะ ตัวคุณจะสวยเหมือนนกยูง คุณว่านกยูงสวยไหมคะ ดูดิคะ คุณจะสวยเหมือนนกยูง Queen of Wands นะคะ ธุรกิจการงานของคุณโคตรเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกทานตะวันนะคะ ส่องแสงมานะคะ ส่องแสงมาสู่หน้าพระอาทิตย์จำไว้นะคะ ตราบใดที่พระอาทิตย์นะคะ ยังขึ้นทางทิศตะวันออก เมื่อนั้นความสุขของคุณสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง จะมาหาคุณเสมอ นั่นเองเช้านี้เป็นเช้าที่สดใส ตัวคุณณเช้าวันนี้เหมือนดอกทานตะวัน เหมือนดอกไม้ที่เบ่งบาน เหมือนคลิปนี้เลยค่ะ ถ้าคุณได้ดูเช้านี้ คุณเตรียมรับโชคลาภ เราบอกเลยว่าทุกคนมีโชคลาภ ถ้าคุณดูคลิปเมื่อคืนนี้ ถ้าใครมีโชคลาภนะ คุณไปดูคลิปเมื่อคืนนี้ ถ้ารวยแล้วอย่าลืมแม่หมอนะคะ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย คลิปเมื่อคืนนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ไม่ได้สปอยแต่ขึ้นอยู่กับดวงของคุณนั่นเองค่ะ แล้วนี่คือ แล้วมันก็มาตอบโจทย์ว่า แล้วเขาก็มาตอบโจทย์ว่านะคะนี่คือ Ten of Pentacles และก็ Ace of Pentacles นะคะแล้วธุรกิจการงานของคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะนับจากนี้คุณจะสวยคุณจะพาวไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ธุรกิจการงานของคุณจะเจริญรุ่งเรืองเหมือนดอกทานตะวันเหมือนทุ่งแห่งแสงตะวันนะคะถ้าธุรกิจโอ้โห เกี่ยวกับสินค้าอุปโภคหรือบริโภคเกี่ยวกับผลไม้รากไม้หรืออะไรก็ตามแต่นะคะที่เป็นของกินของใช้หรือว่าน้ำหอมก็ตามมันจะเจริญรุ่งเรืองนั่นเองค่ะแล้วคุณจะได้สังคมใหม่ๆด้วยนั่นเองนะคะคุณจะได้ติดต่อค้าขายกับคนชาวต่างชาตินั่นเองค่ะต่อค่ะนะคะถ้าคุณเป็นผู้ชายเราบอกเลยว่าคุณมีโชคลาภครั้งใหญ่นั่นเองนะคะผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะนับจากนี้พรที่คุณจะสำเร็จและกำลังเดินทางมาหาคุณในเร็ววันนี้ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะนี่คืออะไรคะนี่คือ The Emperor เราบอกแล้วไงว่านะคะนับจากนี้คุณจะมีบริวารมากหน้าหลายตาคุณจะมีอาณาจักรเป็นของตัวคุณเองนะคะคุณจะได้เดินทางไปหลายทวีปไปหลายประเทศบางคนไม่ได้เดินทางไกลคุณอาจจะได้เดินทางทำธุรกิจค้าขายทำธุรกิจค้าขายออนไลน์กับต่างประเทศก็ได้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะแล้วนี่คืออะไรคะบริวารลูกน้องคุณ ต่างก็แซ่ซ้องสรรเสริญคุณนะคะความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณเป็นผู้ชาย The Emperor ถ้าคุณเป็นลูกน้องใครไม่ได้งานค่ะเพราะอะไรคะเพราะนี่คืออะไรคะ King of Swords และนี่ก็คือ The Emperor นะคะคุณเป็นคนที่หัวก้าวหน้าคิดอะไรแล้วคุณลงมือทำแล้วคุณเป็นคนที่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมในการทำธุรกิจคุณประสบความสำเร็จมาแล้วตั้งแต่เด็กถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะนับจากนี้นะคะความที่คุณเจอปัญหาความขาดแคลนหรืออะไรต่างๆมันกำลังจะหลุดลอยไปคุณได้เรียนรู้สภาวะอารมณ์ของคุณแล้วนับจากนี้ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้ทำธุรกิจค้าขายกับคนชาวต่างชาติเราบอกแล้วนะคะนะคะแล้วนี่อะไรคะนะคะ The Emperor รวยเหลือๆรวยล้นๆรวยฉ่ำๆพรที่คุณปรารถนาแล้วกำลังจะมาถึงคุณในเร็ววันนี้ภายในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะไม่เกินเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะต่อค่ะ เพจ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ Page of Cup นะคะจงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณตัวเองคุณมี sixth sense ความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนี่คือ Page of Cup เห็นไหมคะนะคะคุณจะทำอะไรนับจากนี้ให้คุณลงมือทำผู้ชายนะคุณจะลงมือทำเลยนะคะแค่คุณได้ดูไพ่นี้นะคะคุณก็อยากจะลงมือทำในวันนี้ด้วยซ้ำนี่คือพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณปรารถนา มาเนิ่นนานกำลังจะสำเร็จผลให้มาหาคุณในเร็ววันนี้นั่นเองนะคะ ไม่เกินเดือนพฤษภาคมนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ เพราะมันจะมาอย่างเร็วนั่นเองนะคะ นี่คือพรสิ่งที่คุณปรารถนากำลังเดินมาหาคุณอย่างเร็วนั่นเองนะคะ นับจากนี้ยิ่งดาวราหูย้ายนะคะ ก่อนดาวราหูย้ายด้วยซ้ำนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ นับจากนี้ครอบครัวของคุณ ครอบครัวของคุณจะไม่อ่อม จะไม่ยม คุณจะไม่มีพจนานุกรมในเรื่องขาดแคลน นี่คือบ้านสี่ชั้น คุณจะมีคอนโดเป็นของตัวเอง คุณจะมีบ้านของคุณเป็นของตัวเอง คุณจะมีอาณาจักรเป็นของตัวเอง นี่คือ four of four of wands นะคะ สี่ไม้เท้า คุณจะมีความสุขในงานที่ทำ อะไรที่มันทำแล้วทำให้คุณมีความสุขงานที่คุณทำ แล้วคุณทำให้คุณได้เงินแล้วก็มีความสุข นั่นแหละค่ะ มันจะนำพาเงินทองมาสู่คุณนะคะ คุณใช้เงินเป็นแล้ว คุณใช้ให้เงินทำงาน คุณเป็นเจ้านายเงิน ไม่ใช่ให้เงินเป็นเจ้านาย นี่คือความสุขนะคะ ถ้าเป็นครอบครัวนะคะ ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข แสงสว่างในครอบครัว ไม่มีพจนานุกรมคำว่าขาดแคลน เพราะคุณจะมีโชคครั้งใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วการงานของคุณก็โดดเด่นทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ไม่ว่าคุณจะแต่งงานหรือไม่แต่งงานก็ตามแต่นั่นเองนะคะ นี่คือพรที่คุณปรารถนากำลังจะเดินทางเข้ามาหาคุณในเร็ววันนี้คือเรื่องการเงินการงานและความสุขในครอบครัวของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ Eight of Cups นะคะ Eight of Cups บางสิ่งบางอย่างคุณต้องยอมทิ้ง ถ้าตรงไหนมันหมด passion บางคนนะคะ ยังอาลัยอาวรณ์กับนะคะ ความรู้สึกเดิมๆ ยังไม่อยากทิ้ง passion ตรงนี้ไป ให้แปดนะคะ แปดถ้วยนั่นเองนะคะ ทุกคน ให้ถ้าคุณหมด passion ในตรงไหนแล้ว ให้คุณทิ้งตรงนั้นเลยค่ะ แล้วสิ่งใหม่ๆ มันอยู่ข้างหน้า มันสิ่งที่หอมหวานมากนะคะ ถ้าคุณได้เจอสิ่งใหม่ๆ เหมือนแม่หมอเนี่ยค่ะ อะ เทียบแม่หมอเป็น เป็น เป็นต้นแบบก็ได้ค่ะ เป็นกรณีศึกษาก็ได้นะคะ ถ้าเราถึงเราไม่อยากออก ถึงคุณไม่อยากเปลี่ยน คุณก็ต้องเปลี่ยน เพราะดาวราหูมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ และดาวพฤหัสมาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนั่นเองค่ะ จะมีเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณจะหมด passion กับบางสิ่งบางอย่าง ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วนับจากนี้ความสุขจะเข้ามาหาคุณนะคะ เราบอกเลยว่าแปดถ้วยนะคะ ทิ้งบางสิ่งบางอย่าง ตอนนี้คุณกำลังจะได้หลุดพ้นจากบางสิ่งบางอย่าง หลุดพ้นจากอะไรคะ The Tower นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากปัญหา เราบอกแล้วนะคะ ถ้าคุณมีปัญหาหนักหน่วงให้ไปที่วัดป่าเลไล ไปไหว้หลวงพ่อโตนะคะ แล้ว ชีวิตคุณจะพลิก เพราะมันขึ้น The Tower ถ้าใครมีปัญหาล้มละลาย ที่เราพูดตั้งแต่ตอนแรกนั่นเองนะคะ แล้วชีวิตคุณกลับมาภายในเจ็ดวัน ชีวิตของคุณจะพลิกผันเลย นั่นเองนะคะ และที่สำคัญวันนี้เป็นวันดี อย่าลืมนะคะ ทานมังสวิรัติก็ได้นั่นเองนะคะ ทานมังสวิรัติประจำวันเกิดคุณก็ได้ แล้วอย่าลืมแผ่เมตตา แผ่บุญกุศลให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้กับตัวเองด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ มาค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณไปพลิกชีวิตนะคะ ไปพลิกชีวิตเลยค่ะ แม่หมอแต่ไม่สามารถไปได้ ทำยังไงคะนะคะ ทำยังไงไหว้พระแม่ธรณีที่บ้าน แล้วนี่คือเมื่อชีวิตคุณเจอศึกหนักนะคะ The Tower มาเพื่อเตือนก็ได้นั่นเองนะคะ ถ้าคุณรู้แล้ว นับจากนี้ครอบครัวของคุณ เมื่อคุณวันนี้นะคะ ถ้าคุณว่างหรือช่วงนี้วันอาทิตย์ วันอาทิตย์และวันที่สามสิบ ไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วคุณจะสำเร็จนั่นเองนะคะ วันอาทิตย์ ถ้าใครมีปฏิทินแม่หมอ วันอาทิตย์คือห้าดาว และวันที่สามสิบก็คือห้าดาว การขอพรพรนั้นจะสำเร็จ และอย่าลืมนะคะ ปล่อยสัตว์ นะคะ แล้วครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ปล่อยสัตว์ที่เป็นสัตว์น้ำนั่นเองนะคะ ปลาตัวเล็กๆก็ได้ค่ะนะคะ หรือว่านะคะ อันนี้มันไม่ขึ้นแปดดาว แต่เราก็ไม่อยากให้ขึ้นหรอกค่ะนะคะ รุ่นคุณกำลังจะได้เดินออกมาจากจุดอ่อมจับจากจุดยม ปัญหาธุรกิจการงานของคุณที่คุณเจอนะตอนนี้ที่มันล้มละลาย มันจะกลับมาฟื้นฟู และทำให้คุณกลับมามีความสุข ครอบครัวของคุณกำลังจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นั่นเองนะคะ แล้วเช้านี้หรือตอนไหนก็ได้อย่าลืมปล่อย ปล่อยสัตว์อะช่วยเหลือสัตว์หรืออะไรก็ได้สัตว์ที่พิการ จากนั้นเมื่อปล่อยเรียบร้อยแล้วให้อุทิศบุญกุศล นะคะ กรวดน้ำอุทิศบุญกุศลว่าให้กับเจ้ากรรมนายเวรเท่านั้นเองค่ะนะคะ เวลาปล่อยอะไรก็นะคะ อุทิศบุญกุศลนั้นให้กับเจ้ากรรมนายเวรให้เขาเปลี่ยนจากศัตรูร้ายมาเป็นมิตรที่ดีกับเราเท่านั้นพอนั่นเองนะคะ มาค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ นับจากนี้ชีวิตของคุณฝันร้ายของคุณได้พังทลายลงแล้ว ฝันร้ายของคุณได้จบลงแล้ว คุณได้เดินออกมา ถึงแม้ว่าคุณไม่อยากเปลี่ยน คุณก็จะได้เปลี่ยนนั่นเองและนี่คือนะคะ การงานของคุณโลกใบใหม่ของคุณกำลังจะเจิดจรัสสิ่งที่คุณปรารถนา คุณอยากมีบ้าน คุณอยากมีรถ ธุรกิจการงานของคุณ คุณจะได้ทำงานโลกโลกใบใหม่ของคุณ ไม่ใช่ทำงานแค่สอง ไม่ใช่ทำงานแค่งานเดียว คุณจะมีงานที่สอง เป็นการเปิดโลกใหม่ของคุณ งานอาจจะเป็นงานตอนกลางคืน หรืองานในโลกออนไลน์ หรือนะคะงานต่างแดน นั่นเองนะคะ นี่คือความสุขของคุณ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการงานนั่นเองนะคะ งานเป็นงานที่สองนั่นเองนะคะ ทุกคนนับจากนี้สิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะ พรที่คุณปรารถนา คุณปรารถนาว่าให้คุณได้หลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหานะคะ ครอบครัวของคุณที่เจออยู่ณตอนนี้ คุณเตรียมตัวรับได้เลยค่ะ มันจะกลับมาอีกครั้งนี่คือชีวิตของคุณนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือ นี่คือ The Wheel of Fortune ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ เตรียมตัวเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ได้เลยค่ะ นะคะ นี่คือ The Wheel of Fortune คุณปรารถนานะคะ ว่าคุณจะอยากได้บ้าน อยากได้รถความสุขในชีวิต คุณจะมีโชคลาภ The Wheel of Fortune คุณจะมีโชคลาภค่ะ โชคลาภครั้งนี้คุณได้ถูกลอตเตอรี่แน่นอนนะคะ คุณไปขอเลยค่ะ พรที่คุณจะสำเร็จ ยังไงคุณก็สำเร็จ เพราะมันขึ้น The Wheel of Fortune หรือคุณอยากได้ธุรกิจ ธุรกิจของคุณ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่คุณจะได้รับ และมันจะได้รับเร็ววันนี้ อาจจะเป็นนะคะ อาจจะเป็น อาจจะเป็นวันที่หนึ่งพฤษภาคมก็ได้ เพราะดาวพุธนะคะ ดาวพุธเข้าสู่ ย้ายเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ไปอยู่กับดาวอาทิตย์ อาทิตย์นะคะ อาทิตย์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนของราศีเมษนั่นเองนะคะ ใครที่มีลัคนาราศีเมษ คุณเตรียมตัวรับโชคลาภครั้งใหญ่ได้เลยค่ะนะคะ หรือลัคนาราศีอื่น ทุกลัคนาราศีมีสิทธิ์ถูกรางวัลใหญ่ เราบอกเลยค่ะ The Wheel of Fortune คุณมีโชคลาภแบบฟุกๆนะคะ คุณจะได้เงินมา คุณมีเขาเรียกว่าเป็นโชคแบบลาภลอย คุณอยากปรารถนาบ้าน อยากปรารถนารถ คุณจะได้ตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ และเมื่อวันที่ห้า เดี๋ยวดวงชะตาคุณก็จะเปลี่ยน เปลี่ยนแบบที่คุณไม่เคยคิดว่า เอ้ย มันจะเปลี่ยนหรอ จริงๆค่ะนะคะ มันเปลี่ยนจริงๆนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ สักใบค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนให้ระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้นเองค่ะ แล้วนี่อะไรคะ หัวใจของคุณจะกลับมากระชุ่มกระชวย หัวใจของคุณถวายนะคะ ถวายต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณนี่แหละคือลูกหลักแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นี่คือหัวใจในออฟคัพ จะมีคนมามอบความสุข นี่แหละค่ะ อาจจะเป็นแม่หมอมามอบความสุขให้กับคุณทุกๆวันทุกๆเวลา แต่นี่ไม่ใช่ค่ะ ถ้าคุณปรารถนาอยากมีรัก The Wheel of Fortune นับจากนี้คุณรักตัวเองเป็นเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองเป็นจะมีแต่คนมามอบความสุข มาถามว่าคุณทำยังไง คุณถึงได้มีความสุขมากมายขนาดนี้ นับจากนี้ไปให้คุณได้จำคลิปนี้ไว้ แล้วก็เซฟคลิปนี้ไว้นะคะ แล้วจะมีคนกลับมาถามคุณว่าทำไมคุณเป็นคนที่น่าอิจฉาจังเลย คุณเป็นคนมีความสุขมากจังเลย เขาจะมาขอตำราความสุขจากคุณนั่นเองนะคะ นี่คือโอกาสใหม่ๆ ความสุขครั้งใหม่ ความขาดแคลนได้ทิ้งจบลงแล้วค่ะ ความขาดแคลนในชีวิตคุณนะคะ แล้วก็นะคะ นี่คือ ความลุ่มหลง ความมัวเมา อย่าเชื่อใครง่าย เพราะที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหว และเชื่อคนง่าย และมีอารมณ์นะคะ รุนแรง อารมณ์รุนแรงหมายถึงว่าคุณเป็นคนใจร้อนนั่นเองนะคะ ความขาดแคลนจะไม่มีในชีวิตคุณ ในพจนานุกรมคุณอีกต่อไป เมื่อคุณรักตัวเองนะคะ หรือจะมีคนมามอบความสุขความรักให้กับคุณ ความรักจะบังเกิดขึ้นกับคุณนั่นเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอขอไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในคลิปนี้ และคลิปนี้เป็นของคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ให้มีโชคมีลาภ อย่าลืมไปทำตามที่แม่หมอบอกนะคะ แล้วเซฟคลิปนี้ไว้ แล้วเราเชื่อว่าจะมีละคนหลายๆคนมาขอคู่มือตำราแห่งความสุขจากคุณนั่นเองนะคะ วันนี้ไปแล้วจริงๆค่ะ มีความสุขในวันนี้มากๆนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ